สวัสดีค่ะ จากร้านก่อกนกการเกษตรนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรค่ะ วันนี้จะมารีวิวเครื่องหยอดข้าวหกแถวจานคู่นั่งขับแบบลูกปืนนะคะ อ่าดูนะคะ ลักษณะคานคานของมันก็คือความกว้างเมตรสามสิบเซนติหนึ่งเมตรสามสิบเซนนะคะ กระปุกนี้ก็กระปุก อ่ายี่สิบกิโลนะคะ ในกระปุกนี้จะเป็นจานแบบหยอดหรือแบบโรยนะคะ แล้วเราก็จะแถม จานแบบ จานแบบโรยให้นะคะ ในกระปุกเป็นจานแบบหยอดเป็นดำเป็นกอกอแล้วเราก็จะแถมอีกคู่หนึ่งคือจานแบบโรยไปให้นะคะ ตัวนี้คือตัวที่แถมค่ะ อ่า ดู ดูนะคะ ดูอ่าจานนะคะ จานสิบสองนิ้ว ลูกปืนทั้งหมดยี่สิบสี่ตลับนะคะ เป็นจานสิบสองนิ้ว คงทนสวยงามมากค่ะ สีเขียวเหนียวซับนะคะ ตัวนี้ คือหกแถวจานคู่นั่งขับ แบบลูกปืนยี่สิบสี่ตลับนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ทักมาตามเบอร์โทรนี้นะคะ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า สอง สอง สี่ สินค้ามีเยอะแยะค่ะ สนใจทักมานะคะ หรือมาซื้อที่อำเภอเลิงนกทา ร้านก่อกนกการเกษตร อยู่ที่อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร มาที่ร้านเราได้เลยนะคะ ก่อนจะมาก็โทรมาก่อนนะโทรเท่าเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า สอง สอง สี่ นะคะ เราจะนำมาที่โกดังมาเลือกเอาที่โกดังเลยนะคะ อ่า ให้ลูกค้าเลือกเลย สินค้ามีเยอะแยะมากมายนะคะ มีเยอะมากนะคะ เราสต็อกเอาไว้นะคะ อ่า โกดังสองงานนะคะ เต็มโกดังค่ะ นะคะ โกดังสองงานเต็มโกดังนะคะ อ่าพาชมโกดังด้วยค่ะ มีรถไถนาด้วยนะคะ รถไถนามีทั้งบิ๊กจิ๋วทั้ง เอ็น ซี นะคะ อ่า ชมโกดังนะคะ มีเยอะแยะค่ะ สนใจทักมานะคะ อ่า สนใจหกแถวจานคู่นั่งขับแบบลูกปืนนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า สอง สอง สี่ ขอบคุณนะคะ ที่ดูรีวิวของเรานะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ